พ่อครับ ผมอยากตัดต่อหนังเป็นอาชีพ มันได้เงินเยอะครับผม แล้วก็มันสนุกนะครับการทำหนัง ที่สำคัญมันก็ไม่ได้งานที่ยากเลยครับ มันเป็นงานที่ค่อนข้างง่าย ถ้าเราฝึกซ้อมได้มากพอ แล้วก็มี passion ที่โอเค ผมคิดว่าแค่นั้นก็ happy แล้วครับ ยังไงการเลือกสิ่งที่เราอยากประกอบอาชีพ เรื่องแรกก็คือเรื่องเงินครับผม แล้วก็เรื่องความชอบครับ เอ่อ ง่ายๆครับ ตัดต่อหนัง มันเป็นสิ่งที่ผมได้ลองทำตอนช่วงประมาณม.ต้นครับ แล้วผมคิดว่าการตัดต่อหนังมันมันชิลสุด ถ้าในงานกลุ่มเพื่อนนะครับ ทุกคนต้องไปลงกองถ่ายไปถ่ายคลิปไปจำบทพูด แต่ผมตัดต่อผมผมแค่ไปหาข้อมูลใน YouTube แล้วผมก็ตัดส่งอาจารย์ มันเป็นสิ่งที่มันง่ายครับผม แล้วก็ชอบด้วยครับ หลังๆเราตัดไปแล้วรู้สึกว่าเออมันมันสนุกดีครับผม เราใส่เอฟเฟกต์ชุบฉับชุบฉับซุ่ม หลังๆเวลาผ่านไปผมคิดผิดครับ ที่จริงตัดต่อหนังมันมันต้องลงพื้นที่เลยครับ บางทีเราจะเจอ footage ที่มันแย่ครับ ผมจึงคิดว่าการตัดต่อหนังมันก็ไม่ได้มีแค่หน้าจอครับ เพราะเราจะได้เห็นการถ่ายทำแล้วก็เห็นว่ามือกล้องของเราเนี่ยถ่ายยังไง และเขาคิดอะไรอยู่ ถ้าเราสามารถคิดความคิดของเขาออก เราจะรู้ว่าเราควรเลือกมุมไหนในการใส่ในหนังครับ แล้วมันจะ smooth มาก แต่บางทีการลงพื้นที่กับช่างภาพมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ หนังที่ผมชอบจะเป็นหนังผีครับ แนวที่แบบอยู่ในลิฟต์อย่างเงี้ยครับ คือเราไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ประกอบกับ สีหน้าของคนแสดงแล้วก็ดนตรีที่มันบิวอะครับ เหมือนมันจะมีอะไรโผล่ออกมา แต่เราไม่รู้ เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่จุดนั้นจริงๆครับ กลัว วันนี้เราก็คิดอยู่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นเราจะทำหน้ายังไง เพื่อที่เราจะรอดจากจุดนั้นไปให้ได้ เพื่อที่เราจะไม่กลัว อ่า สิ่งที่ยากสุดใช่ไหมครับ สำหรับผมคิดว่าน่าจะเป็นการเลือกดนตรีครับผม หรือว่าเลือก sound อย่างเช่นหนังผีอะถ้าเกิดคุณใส่ sound ไม่ถูกต้อง คุณไปใส่ดนตรีที่มันน่ารักครับ แบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง บางทีหนังมันก็จะไม่น่ากลัวครับ มันก็จะเปลี่ยนอารมณ์ของคุณไปเลย ผมเลยรู้สึกว่าการเลือกดนตรีมันสำคัญมาก มันก็เลยเป็นสิ่งที่ยากที่สุด เอ่อส่วนตัวผมยังไม่ค่อยรู้ความคิดของทางนั้นนะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคยบอกเลยว่าผมอยากเป็นอะไร คือใจหนึ่งเราก็กลัวครับว่าแบบ ว่าเขาจะโอเคไหมเอาจริง มันก็เป็นอาชีพที่ ที่ค่อนข้างใหม่อะครับ ถึงมันจะมีนานมาแล้วแต่ว่ายังไงคนคนยุคก่อนเขาก็คิดว่า อะไรตัดต่อนั่งหน้าคอมเฉยๆมันจะได้เงินเหรอทำไมไม่ออกไปทำงานเนี้ย มันก็เลยเป็นความที่เราไม่กล้าบอกด้วยส่วนหนึ่งแล้วเราก็กลัวด้วยว่าเขาอาจจะด่าเรา อืมแต่คิดว่าถึงจุดหนึ่งผมคิดว่าก็น่าจะก็ต้องบอกให้ได้ครับว่าผมอยากอยากทำงานด้านนี้ เพราะว่ามันก็เป็นมันก็เพื่อตัวผมเลยอะครับ ตั้งใจที่จะ เรียนให้จบก่อนครับ แล้วก็หามหาลัยสักที่หนึ่งที่เราจะไป อ่าเรียนครับผมหาประสบการณ์ พัฒนาตัวเองให้ถึงขั้นที่แบบว่าเราตัดต่อได้โดยที่แบบมันเทพอะครับ แล้วก็สิ่งที่ตั้งใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ ผมจะต้องบอกที่บ้านให้ได้ครับว่าผมชอบอะไร พ่อครับ ผมอยากตัดต่อหนังเป็นอาชีพ
ได้ดิ เรียนต่อไหนบอกพ่อด้วย